นั่นขาเจ็บไปอีกแล้ว โอ้ พื้น ไม่ดีเนี่ย นี่วันนี้เราจะมาแนะนำชุดนี้ครับโตแล้ว นี่ให้แม่เขาเลี้ยงอยู่ในนี้ ใกล้ฉีดวัคซีนได้แล้วครับรุ่นนี้ นี่ไง โอ้ว้าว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 วันนี้ต้องกวาดพื้นหน่อย พื้นก็ปกติให้เขาอยู่ ล็อกใหญ่นะครับวิ่งเข้าวิ่งออกได้แต่พอดี วันนี้ จะใส่ห่วงประวัติแล้วก็ จะดูว่าใกล้ทำวัคซีนได้หรือยังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยเขาเดินเลี้ยงลูกเอง ถ้าไม่ใส่ห่วงประวัติเดี๋ยวจะไม่รู้นะครับว่าเป็น แม่ไหน พ่อเราจะรู้นะครับเพราะว่าเรามีพ่ออยู่ โซนนี้เรามีพ่ออยู่พ่อเดียวแต่แม่เราจะไม่รู้นะครับ ให้เขากินอย่างนั้นคือรุ่นพี่ได้ไปแย่งไม่ได้ครับเราก็จะอนุบาลให้เขาแบบโตเต็มที่อ้วนสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็ยังกิน ข้าวเปลือกผสมหัวอาหารอยู่เนาะ มองไม่เห็นเลย ยังไม่ได้กวาดพื้นนะครับลงมาก็ให้เขากินข้าวก่อนเลย พอดีไม่ได้ถือไม้กวาดอุปกรณ์อะไรทำความสะอาดออกมา